ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับในส่วนของช่องเลขเด็ดแอดเปิ้ลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เราเนี่ยนะครับจะต้องกลับมาเจอกันแล้วก็พูดคุยกันนะครับในเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมี ทฤษฎีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะครับที่อยากจะ แนะนำให้กับสมาชิกนะครับเพื่อที่จะนำตรงนี้นะครับเอาไว้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยอย่างยิ่งนะครับ คำว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า1นะครับวันนี้นะ ในงวดนี้นะครับทุกคนหวยเนี่ยนะครับจะ ทำการออกนะครับสลากสัญจรนะครับซึ่งจะเป็นหวยสัญจรนั่นเองนะครับ เอาละครับเพื่อที่จะการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ไม่เป็น อย่างที่คิดนี้ก็คือ1นะครับหวยสัญจรมักจะออกเบิ้ลนะครับออกหามฉะนั้น วันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้เดี๋ยว Apple มีแนวทางที่จะนำมาเสนอให้กับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวสมาชิกก็มีการสอบถามเข้ามาบอกว่าอยากจะพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับตัว Apple นะครับแล้วก็สอบถามเรื่องข้อมูลนะครับฉะนั้นสามารถที่จะแอดนะครับ AP7 เนี่ยทุกคนสามารถที่จะแอดเข้ามาได้เลยนะครับนะแอดเข้ามาแล้วนะครับก็ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลตัวเลขเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เนี่ยนะครับเป็น วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นวันที่โชคดีเนาะวันนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของเรื่องตัวเลขชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวนี้นะครับเป็นสูตรหวยที่ได้ทำการคัดสรรให้นะครับซึ่งจะเป็นสูตรเก่านั่นเองนะครับแต่ว่า ผมต้องแก้ก่อนว่าสูตรเก่านี่นะครับ คือ1นะครับทุกคน หวยสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าที่ต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนได้เฉพาะตัว หลักสิบเท่านั้นเอง นะครับนะ เปลี่ยนได้เฉพาะตัวหลักสิบแล้ววันนี้ผมจะมีการเทียบ ชนให้2สูตรนะครับแต่วันนี้เนี่ย3ตัวตรงนะครับ2สูตรนี้จะได้ตามที่ท่านต้องการหรือไม่ฉะนั้นนะครับหลังจากที่ดูจบเนี่ยนะครับให้ทุกคนหา นะครับหาได้เลยนะครับซื้อในส่วนของชุด ลอตเตอรี่กันดูนะครับว่าตัวเลขเนี่ยนะครับวันนี้ผมจะลงให้แบบพิเศษคัดสรรให้นะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยนะครับเป็นสูตรชุด3ตัวตรงนะครับหวยเนี่ยจะเดินมาทั้งหมดแล้ว2งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เอาละครับไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้ก็นะครับในส่วนของอย่างงวดที่1เนาะงวดที่1นะครับก็คำนวณได้5 4 4เนี่ยนะครับมันก็จะเข้ามาตัวเลขเนี่ย นะครับหวยก็จะเริ่มเข้ามาเป็นงวดที่1นะครับ สำหรับงวดที่2นะครับก็คำนวณออกมานะครับได้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับที่979นะครับนั่นก็หมายความว่า หวยของเราจะเข้าเป็นงวดที่2นะครับ เอาละครับ2งวดผ่านไปนะครับทีนี้ก็ต้องมาลุ้นดูว่าในงวดที่3ของเรานะครับจะได้ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ หลักร้อยนะครับ Apple จะทำการใช้นะครับ9นะครับผมบวก9เนี่ยเป็น18นะครับ18บวก4นะครับ22 22บวก5 27 27บวก3นะครับเป็น30ฉะนั้นเนี่ยนะครับผม30นะครับให้ทุกคนนำเฉพาะในส่วนของ ตัวหลักนะครับก็คือตัวหลัก หน่วยนะครับของผลลัพธ์ออกมา ใช้นะครับไม่ใช่ว่า39นี่จะนำ9มาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ หลัก10ของเราก็เหมือนกันนะครับก็คงจะใช้ส่วนตัวเลขก็คือหลัก10ล่างเลย นะครับ6บวก7เนี่ยนะครับเป็น13 13บวก8นะครับ21 21บวก0นะครับผมได้21หลังจากนั้นมานะครับ21บวก5นะครับคงที่ นะครับ21บวก5ก็เป็น26ฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เรานำหลักหน่วยมาคือเลข6นั่นเอง นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับนะ เห็นไหมครับ6 6เป็น12นะครับ12บวก2เป็น14นะครับ14บวก4นะครับเป็น18 18บวก5เท่ากับ23นะครับใครที่ บวกนับไม่ทันเนี่ยนะครับสามารถที่จะหยุดภาพนะครับที่จะหยุดภาพก่อน ดูย้อนหลังได้นะครับหรือว่าฝึกนะครับคำนวณตรงนี้ฉะนั้นนะครับหวยวันนี้นะครับคำนวณออกมาแล้วได้063ตรงๆนะครับมันก็แปลว่าหวยชุดนี้นะครับ ได้ทำการคัดตรงนี้นะครับให้กับสมาชิก FC นะครับเพื่อที่จะ หา ในส่วนของลอตเตอรี่ให้ได้นะครับซึ่งหวยเนี่ย นะครับเรายังไม่รู้ผลว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ถ้าออกมาแล้วนะครับเดี๋ยว Apple จะมาวิเคราะห์ให้นะครับว่า มีโอกาสและก็มีเปอร์เซ็นต์สูงไหมที่จะมานะครับ ฉะนั้นนะครับในงวดที่3เนี่ยนะครับเราก็ได้ตัวเลขแบบตรงๆเลย นะครับที่0นะครับ63เห็นไหมครับ063นะครับตัวเลขเนี่ยต้องบอกเลยว่าหวยเนี่ยนะครับมันจะพลิกแพลงนะครับโดยที่3เริ่มจะมากับ นะครับ3เริ่มจะมาแล้วก็1สังเกตให้ดูให้ดีว่า หวยนะครับข้างบนเนี่ยนะครับ973จะเหลือเด่น1ตัว ในงวดถัดมาแล้วก็ข้างล่าง61จะเหลือเด่น1ตัวนั่นก็หมายความว่า จะต้องเหลือเด่นอย่างละ1ตัวเท่านั้นนะครับเหลือแน่นอนนะครับเห็นไหมครับ เอาละครับฉะนั้นในงวดนี้ก็คือจะเป็นงวดล่าสุดนั่นเองนะครับ งวดล่าสุดเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นนะครับกับ Apple ดูว่าที่เราทำคำนวณออกมาเนี่ยนะครับมันจะได้ในส่วนของเลขตามที่เราต้องการหรือไม่ นะครับ7นะครับบวก2เป็น9 9บวก6นะครับผมเป็น15 5บวก3นะครับเป็น8ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ให้เราใส่ นะครับเลข8เอาละทีนี้นะครับ ไปดูในส่วนของตัวหลัก10นะครับกับชุดนี้ หลัก10ของเราก็คือใช้ในส่วนของตัวหลักพันนะครับ7บวก7เนี่ยเป็น14นะครับ14บวก0 14 14บวก6นะครับเป็น20 20บวก0ได้20นะครับแล้วก็20เนี่ยนะครับบวก5นะครับได้25เราก็ใส่เลข5เลยครับ เห็นไหมครับก็ในส่วน ถัดมานะครับในส่วนของตัวเลขหลักหน่วยนะครับก็คือ7บวก0นะครับได้7แล้วก็7บวก8เป็น15นะครับแล้วก็5บวก5เนี่ยของที่เป็น10นะครับ เอาละครับฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวเลขของเรานะครับก็ออกมาที่850นะครับในงวดนี้แต่ว่านะครับ หวยนะครับหลังจากที่ออก850นะครับซึ่ง หวยเนี่ยนะครับ ออกในส่วนของชุด3ตัวนะครับ ออกตัวไหนครับ ออกอะไรนะ9ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเพิ่งลืมทุกทีเลยเนาะเมื่อกี้ไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับ ออก ตัวที่ได้อะไรนะ94เนาะอ๋อนี่ไงนะครับ ตัวเลขนะครับที่ออกมาแล้วนะครับจาก งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งตัวเลขนะครับออกมาที่941นะครับ941359นะครับ941นะครับ941นะครับแล้วก็395นะครับส่วน2ตัวล่างเนี่ยก็จะคงจะเป็นในส่วนของตัวเลข43นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่จะเป็นกำลังใจให้หลังจากนั้นมานะครับดูจบเนี่ยนะครับหา สั่งนะครับส่วนของลอตเตอรี่กันไว้ได้เลยนะครับเอาละครับ395นี้นั่นหมายความว่านะครับตัวหลักร้อยของเราจะเพิ่มไป1แต้มนะครับ นะ หลักร้อยเนี่ยนะครับเพิ่มจาก8เนี่ยนะครับ บวก1เข้าไปเป็น9นะครับมันก็จะได้2ตัว หลักร้อยแล้วก็หลัก10คงที่นะครับ หลัก10คงที่หลังจากนั้นมานะครับก็จะเพิ่ม ตัว ไหนครับตัวหลักหน่วยนั่นเองนั่นก็หมายความว่าหลักหน่วยต่อไปนี้นะครับจากบวก5เหลือบวก4จากบวก5นะครับผมเหลือบวก4นะครับฉะนั้น เราก็จะได้นะครับถ้าเกิดบวก4ไปก็จะได้9กับ0นะครับ นี่เห็นไหมครับถ้า9กับ0นะครับเราโอเคละนะครับอย่างน้อยๆ5995เนี่ยนะครับ ก็ยังทำงานอยู่นะครับเห็นไหมครับ ฉะนั้นนะครับหลักหน่วยเราจะวางไว้ที่8 5 9แล้วก็8นะครับ50แล้วก็59นะครับเห็นไหมครับก็ยังดีนะครับนำได้ชุด2ตัวอยู่ซึ่งจริงแล้วสูตรนี้นะครับมันจะเป็นสูตรเก่าผมก็เลยนำมาเนื่องจากว่ามันห่วยนะมันออกไม่หนีห่างจาก นะครับ941นะครับก็คือ1นะครับบวก8นะครับ1บวก8เนี่ยนะครับเป็น9 9บวก0ใน9นะครับแล้วก็9บวก3เนี่ยนะครับเป็น12ให้สมาชิกเนี่ยนะครับใส่ ตัวที่1นะครับก็คือเลข2เอาละครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของชุดหลัก10ทีนี้นะครับ1นะครับบวก1เป็น2นะครับ2บวก6เนี่ยเป็น8 8บวก9นะครับ8บวก9เป็น17นะครับหลังจากนั้นมา7บวก4เนี่ยนะครับเป็น11 11บวก5นะครับผมเป็น16มาแล้วนะครับในส่วนของตัวหลัก10นี่สำคัญนะครับอย่าพลาดเด็ดขาด เพราะเรายังไม่ขยับตัวหลัก10เลยแต่เราจะมาขยับแค่หลักหน่วยกับตัวหลักร้อยหลักร้อยเนี่ยจริงๆแล้วนะครับแต้มมันเนี่ยขึ้นอยู่สมาชิกนะเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดู เห็นไหมครับ6บวก8 14นะครับ14บวก4เป็น18 18บวก3 21นะครับแล้วก็21บวก1นะครับเป็น22ฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เราใส่ เลข2ใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ นี่เลย3บวก1นะครับเป็น4 4บวก8 12 12บวก6เป็น18นะครับ18บวก4คงที่18บวก4เท่ากับ22ฉะนั้นเนี่ยนะครับในงวดของประจำวันที่1นะครับมีนาคมซึ่งเป็นตัวเลขหวยสัญจรเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมามีไหมผมว่ามีนะครับไม่แน่เลยล่ะ2 6 2หวยสัญจรนะครับทุกท่านก็คงจะรู้ดีอยู่ว่า1นะครับ มักจะออกเบิ้ลและก็ออกหามนะครับเป็นพิเศษฉะนั้นนะครับหวยแอปเปิลนะครับก็คงจะ ลงในส่วนของตรงนี้นะครับให้กับสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับชุดลอตเตอรี่นั่นเองนะครับฉะนั้นการเล่นหวยวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับก็คือ1จะต้องตัดเล่นเนื่องจากว่าหวยนะครับเรามีแค่3ตัวตัดเล่นออกมามันก็จะได้ที่เป็นคู่ทีละชุดแต่ว่าอยู่ในระดับที่ว่าน้อยที่สุดนั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับช่วงเย็นสำหรับวันนี้ผม ใครที่อยากจะได้นะครับในส่วนของตัวเลขในกลุ่มผมส่งเรียบร้อยแล้ว VIP นะครับเป็นเลขชุดคัดแบบอย่างหนักเลยนะครับก็คือชุดที่มันเข้า539หรืออะไรนั่นนะครับคือชุดเดียวกันซึ่งผมใช้คำนวณเนี่ย4สูตรเลยนะครับแล้วตัวนี้เลขมันออกมาในขณะนี้ชนก็เลยจัดมานะครับ หลังจากนั้นมาก็เมื่อวานเตะนวมเตะอะไรก็ว่าไปนะครับถือว่าโอเคฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ย นะครับคุยเรื่องหวยกันไปเรื่องไก่กันไปก็ว่ากันไปครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวยชุดนี้เราจะเปลี่ยนได้แค่หลักร้อย เท่านั้นแต่2ตัวนี้อย่าเพิ่งพยายามมันเลยครับเพราะว่างวดก่อนออก93ออก63นะครับแล้วก็เว้นปุ๊บออก43เว้นปุ๊บออกงวดนี้นะครับคงจะต้องเป็นเลข62หรือไม่ก็หามที่262นั่นเองนะครับเอาละ นะครับฉะนั้นก็ขึ้นอยู่สมาชิกละกันเนาะเพราะว่านะครับหวยมันก็คือหวยนะครับจริงๆแล้ว1การที่เราจะถูกหวยเราต้องหมั่นทำบุญกันไปด้วยนะครับต่อชะตาชีวิตอะไรก็ว่ากันไปอุทิศ นะครับสำหรับวันนี้ Apple เนี่ยนะครับต้องลาไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ